อันนี้ต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่บ้านครับผม อยู่ต่างจังหวัด กำลังจะต้มไก่ เฮ็ดกับแกล้ม เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาครับผม อันนั้นแม่เพิ่นก็หาเห็บให้หมาเพิ่น <laughs> นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ ช่วงแลงๆ เนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮา อากาศก็ดีดีครับ ต้มไก่ครับ กำลังเดือดบักคักเลยนี่ แซ่บแน่นอนครับผม อันนี้ก็มาบ้านเนาะครับเนาะ มาต่างจังหวัด บ่ค่อยได้เลาะไสแล้วครับผม โลกก็หลาย อันนี้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ ช่วงแลงๆ อากาศก็ดีดีครับ อันนี้ก็ใบกะเพรา จักหน่อยก็สุกแล้วครับผม จักหน่อยก็สุกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว